สวัสดีครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่มีในสวนวันนี้ก็คือการแก้ปัญหาไม้ผลระยะชิด ที่ปลูกชิดกันเกินไปแล้วเกิดปัญหาทรงพุ่มชนกันเหมือนโซนลำไยโซนนี้นะครับที่ผมใช้ระยะห่างแค่ สี่คูณสี่ เมตรเท่านั้นเอง พอผ่านไป สี่ห้า ปีเนี่ยก็เกิดปัญหาทรงพุ่มชนกันแบบนี้วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นเลยก็คืออย่าปลูกชิดเกินไปแต่ผมชอบไม้ผลระยะชิดนะครับเพราะว่า มันมีวิธีการจัดการดูแลที่ง่าย คลิปนี้ก็เลยจะมาตัดแต่งกิ่งครับเริ่มกันเลยวิธีการตัดแต่งกิ่งเนี่ยก็คือผมจะใช้มีดตัดกิ่งเล็กๆออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ย่อยซอยให้เป็นปุ๋ยไว้โคนต้นนั่นแหละกิ่งที่เหลือกิ่งที่ใหญ่ๆเนี่ยก็เอาวางกองรวมกันไว้เอาไว้ทำฟืนเอาไว้เผาถ่านก็ได้นะครับ นี่คือวิธีการขั้นต้น พอตัดแต่งกิ่งได้จนโล่งแบบนี้นะครับผมก็จะใช้เลื่อยยนต์มาจัดการหั่นลงให้เหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นเอง หรือถ้าไม่อยากเหนื่อยใช้มีดก็ใช้เลื่อยยนต์ตัดเลยก็ได้แต่ต้องซอยขยักไว้เพื่อกันกิ่งแตกด้วยนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันก็เป็นวิธีที่ง่ายดีนะครับ ถ้ามัวแต่ใช้เลื่อยมือตัดเนี่ย มันก็ใช้เวลานานเหนื่อยด้วยอันนี้เลื่อยยนต์เนี่ย ก็สั่งซื้อออนไลน์มาในราคาไม่ถึง สองพัน บาทนะครับตอนนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ จบงานก็จะได้ลักษณะนี้เลยครับก็จะกลับแตกยอดถอดใบใหม่เป็นไม้ผลระยะชิดที่มีการบริหารจัดการที่ง่ายเหมือนเดิม และที่สำคัญการตัดจริงๆแบบนี้ผมก็เคยทำเป็นคลิปออกไปหลายปีแล้วนะครับ ไม่ส่งผลเสียไม่ทำให้ต้นตายแถมยังได้กิ่งมาใช้ในครัวเรือนมาทำถ่านมาทำฟืนแล้วก็ใบที่กองรอบโคนต้นเนี่ยก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยต่อไปทำไมไม่ตัดเป็นกิ่งทิ้งไว้โคนต้นเลยคือ ใบลำไยเนี่ยจะหล่นยากมากนะครับต้องรอหน้าฝนฝนแล้วฝนอีกบางทีก็หล่นยากผมก็เลยใช้วิธีตัดแล้วก็หั่นใส่โคนต้นเพื่อช่วยซอยให้ มันย่อยสลายได้ไวขึ้นนี่ก็คือการแก้ปัญหาทรงพุ่มชนกันสำหรับสวนไม้ผลระยะชิดที่ผมใช้อยู่ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังหลังจากนี้ก็จะบำรุงให้น้ำให้ปุ๋ยคอกเพื่อจะทำสารในช่วงเดือนมกราคมก็ตัดแต่งกิ่งช่วงนี้เป็นดีนะครับเพราะว่าจะได้ใบสามชุดในช่วงเดือนมกราคมเราก็จะทำสารให้ ติดดอกออกผลจำหน่ายในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับการบริหารจัดการไม้ผลระยะชิดที่มีทรงพุ่มชนกันแบบนี้ ลองนำไปพิจารณาดูสวัสดีครับ